สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตี๊ฟตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยาย โดยบังยางมวยละหมาดคู่ที่สองของรายการศึกมวยมันวันศุกร์ จากวันศุกร์ที่สิบ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตเป็นการชกระหว่างมัจจุราชปอพงษ์สว่างครับหนึ่งร้อย ยี่สิบเจ็ดปอนด์กางเกงสีแดงครับเจอกับทางด้านเพชรอนันต์ปอจริญศักดิ์หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับเพื่อความเหมาะสมและความสมดุลทางด้านมัจจุราชต่อหนึ่งปอนด์ครับบนเวทียกที่สามต้องบอกว่าสองยกที่ผ่านมานี่ทั้งคู่นี่แลกอาวุธกันจนได้เลือดเลยครับ แต่ว่ายังไม่มีใครโดนนับมีแค่เลือดออกมาเท่านั้นครับไปดูบนเวทียกที่สามครับเกมจะจบแบบไหนจบอย่างไรรอติดตามครับ ความได้เปรียบก่อนชกนี่อยู่ที่มุมแดงครับเจ็ดสี่ แต่ว่าชกไปชกมาแล้วครับ โดดโอ้ โอ้ โอ้เละครับโอ้โหทีเดียว โอ้โห ศอกนี้ครับ
โคตรเก่งเลยนะแดง
จบยกสามครับนี่ครับโอ้โห แตกเละมาโหดจริงๆครับทางด้านมัจจุราชก่อนหน้านี้เนี่ยยกที่สองโดนต่อยท้องโดนดักแทงก็ทำท่ายืนตัวแข็งเหมือนกันครับโอ้โห แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วครับ ท้ายที่สุดแล้วครับมาใส่ความแข็งแกร่งแข็งแรงครับมีต่อยหมัดสลับศอก จนเรียกเลือดคู่ต่อสู้ได้ละก่อนที่จะจบด้วยการน็อกครับสำหรับมัจจุราชนี่ครับ ถ้าร่างกายเข้าที่ดีๆนี่ใครก็สู้ยากครับเวทนี้ครับ <laughs> แต่ก็พยายามจะสู้เต็มที่แล้วครับทางด้านเพชรอนันต์ ไม่รอดครับ พี่เลี้ยงทีมงานก็ต้อง ถามแต่ว่าญาติไม่ต้องห่วงครับ อยู่ในความดูแลของหมอครับ จบด้วยการน็อกยกที่สามครับ หมอก็ดูแลอย่างใกล้ชิดแหละครับ พี่เลี้ยงต้องพาเข้าห้องปฐมพยาบาลแหละครับแต่ว่าฟื้นแล้วครับรอเวลารู้สึกตัวอีกสักนิดหน่อยครับ ก็ประมาณนี้ครับ